ทิ้งผลปีศาจมาให้หมด
โอเคครับพี่ไหนๆพี่ก็อยากได้ผลปีศาจแล้วงั้นเอาไปเลยครับพี่ชายเอาไปเลยครับพี่ชาย
ดีมากน้อง
ดีมากเหรอพี่งั้นผมขออนุญาตทิ้งไม่หมดเลยนะครับเอาไปเลยพี่พี่ชายอยากได้ใช่ไหมพี่ชายเอาไปดิเอาไปดิพี่ชายเอาไปดิเอาไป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 เลยพี่ชายเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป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 เลยพี่ชายพี่ชายเอาไปดิเอาไปดิพี่ชายอยากได้มากใช่ไหมพี่ชายเอาไปดิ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 พี่ชายอยากได้มากใช่ไหมพี่ชายเอาไปดิเอาไปดิเอาไปให้หมดเลยพี่เอาไปให้หมดเลยพี่
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
ไม่หมดหรอกพี่ไม่หมดหรอกพี่ทิ้ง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 ไม่หมดหรอกพี่ขออนุญาตทิ้งทิ้งรวยๆอะไรกันคือผลมันรวยเกินนะครับน้องๆคือพี่มันรวยเกินอ่ะน้องเอาไปเลยน้องชายอยากได้มากใช่ไหมน้องชายโอ้โหเอาไปเลยเอาไปเลยน้องชายอยากได้มากใช่เปล่า
อะไรข้างหลังอ่ะ
อะอะไรข้างหลังเหรอพี่ข้างหลังผมมีอะไรเหรอพี่ข้างหลังผมมีอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยดิมีอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะเฮ้ยอะไรอุ้ยแผ่นดินไหวหรือเปล่าวะเฮ้ยคือเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะบอกอะไรข้างหลังไม่เห็นจะมีเลยเอ้าเฮ้ยผลกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย
โดนกูเหลี่ยม
Run.